ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก่าพารวยเซียนหวยพารวยครับจะพาพี่น้องมาติดตาม รัฐบาลไทยครับผมของแม่หมูหรือว่าพ่อหมูตกครกนะครับเนาะครับอยู่ครับผมมือนี้ครับผมอยู่กับร้านของเพื่อนครับผมครับเป็นร้านส้มตำครับผมครับหน้าโรงพยาบาลชัยวานครับพี่น้องครับพี่น้อง FC ท่านใดอยู่ไกลนะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมมาอุดหนุนครับผมครับสำหรับแนวทางครับเพิ่นขึ้นป้ายมาให้เลยครับพี่น้อง FC ท่านใดที่ครับผมเดินไปจ่ายตังค์นะครับเนาะจะมองเห็นป้ายที่มีแนวทางครับผมรัฐบาลไทย ครับสำหรับครับผมผลงานเนาะครับเนาะของเพื่อนในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเรือ
แสงหลายครับพี่น้อง
รถเด็ด
ครับ เดี๋ยวบ่าวแหลมจะนำหาหม่องบ่มีแสงให้พี่น้องครับ ครับแนวทางครับพ่อมองเห็นกันว่าพี่น้องครับ
เอาหอมจังหน่อย
แนวทางนะครับเนาะครับเขา
เมียนเก่าอยู่บ่
18ครับผมครับ
โอ้ยเบิ่ง
มา หอมพี่ไอ้ไหม
นะครับ
แสงมันหลาย
นั่งคือกันแล้วกับน้องก็ไหวคือเอาละเปล่าแหลม
ครับ ครับนี่คือครับผลงานในงวดที่ผ่านมา ครับให้น้อยหางครับพี่น้องแนวทาง ครับ เน้น2716นะครับเนาะออก18ครับผมซึ่งตัวเลขซ้ำนี้ถือว่า ครับเลขวิ่งกะมาเต็มๆเลยพี่น้องครับ1กับ7นาะครับเนาะครับเล่นทั้ง2ตัวครับพี่น้องครับกะเข้าที่1ครับพี่น้อง18
เขาตกกลับเนาะ
ครับง่ายๆเลยพี่น้องครับเลขงวดนี้ครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับผมเห็นแนวทางกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับทั้งหมดทุกช่องเลยพี่น้องที่มาถ่ายทำอยู่น้ำกันครับผมฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับ อ่ะไปเบิ้ง
เอาเงี้ยของเฮียจังหน่อยนี่ให้ FC เบิ่งกันเนี่ย
ครับอ่ะ หาแน่พ
อันนี้คืออันเก่าได้พี่น้องเรื่องงวดที่ผ่านมาได้นี่
อแต้มเบิ้งน้ำ
ครับนี่คือของแท้นะครับโมเมนต์นั่น15 16 18ออก81ครับวิ่ง1กับ7มา1พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับไปเบิ่งผลงานครับผมของงวดประจำวันที่16ครับผมเมษายนนะครับเนาะ ครับ อย่าฝ่าเบิ่งแนวกินนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งแนวทางสะก่อน
เนี่ย
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
พี่น้องเอ้ยเพี่ หมูหยอก็มีนะครับเนี่ยหนึ่งไม่ ครับ ขนมจีน แคบหมู โอ้ยหลายอย่างมากมายหลายอย่างพี่ครับมีฮอด นี่ยังเอิ้นนึงขนมจีนดองแดง
ครับ
เอาเบิ่งตัวเลขพี่น้อง เด่น8กับ0มา1ตัวพี่น้อง07 08 05ครับพอหมูเราเน้นให้ที่07ได้พี่น้องเด้อ2ตัวเด่น28 48 68พี่น้อง ครับนี่พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันที่16เมษายน2567นะพี่น้องเนาะ โอ้สุดยอดพี่น้องคอยปังๆอยู่เด้อ
ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้องครับอันนี้คือลายมือเพิ่นเลยครับผมครับเดี๋ยวค่อยว่าเบิ่งครับบ่าวแหลมสรุปให้
แต่ว่า
อีกที่
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับใครได้เบิ่งติดตามพอเตรียมกันเห็นอยู่เนาะครับเนาะ เอา0748นะครับเด้อเน้นสองหาง เอาเลขวิ่งพี่น้อง8กับ0แคปไว้แคปไว้พี่น้องโอ้107ก็มีตัว ซับ6ประตูเพิ่นว่า เอา เดี๋ยวพอเตรียมผ้าเบิ่งอีกที่หนึ่งพี่น้อง พอแล้วกำลังเขียนอยู่ เรื่องในหัวหมูมันม่วนเนี่ยมันใจว่า
พ่อหมูกับมั่นใจสูงนะครับงวดนี้เนาะ
ครับ
ไอ้ที่เฮ็ดหกประตูไว้เนาะครับผม
ครับ
เพราะว่า10ก็มักแห้ง ที่เฮ็ด107เฮ็ด70ไว้เนาะ07 08 05บ่
ครับ
เฮ็ดหกประตูไว้นี่คือ1คือเพี้ยนเป็น710ครับ
8กับ0นี่เลขวิ่งกันบ่ครับ
ครับเลขวิ่งได้เลย8กับ0วิ่ง
อ๋อ
มักแต่ละเล่นตัวนั้นครับพ่อหมูไว้เล่นทุกตัวได้นี่
ครับ ครับ
ให้เล่นแค่2คู่ครับผมเอาตัวมักเด้อเพราะว่ามันออกบนกับล่างแค่นั้นเขาจะซื้อหลายเขาก็ซื้อเอาตัวนี้เนี่ยเขามักตัวใดบ่มัก
ครับ ครับ
หากมันออกตัวบ่เขามักคือบ่มักก็แปลว่าบ่มีดวงเนาะ
ครับผม
มักคนละตัวกันแต่ละคนก็มักคนละตัว107นี่เล่น6ประตูได้เลยตามพ่อหมูมักเนาะ
ครับ
พ่อหมูก็มัก10ครับผม เลยเฮ็ดไว้6ประตูถ้า170 1170นะ
ครับ
พวกนาที่เป็นตะมางวดนี่ตะมา10นี่ก็ คือเขาตามนี่แหละครับผมแต่ว่าหลักศูนย์นี่มักหลักศูนย์ทั้งวันนี้8ก็คือมักอยู่แต่ว่าเฮ็ด28
ครับผม
48 68ไว้ถ้าผู้บ่มัก จะไปเล่นพวก58 78หรือ38ก็ได้ครับผมว่าพ่อหมูเฮ็ดไว้คือเป็นแนวทางของรัฐบาลครับผมเอาไปแท่งไปเล่นเบิ่งซิว่าอย่าเล่นหลายครับผม
เนี่ย
ตัวละ 2 3 พัน
แต่งวดที่ผ่านมากับเขา
5 พันพอได้เล่นได้รุ่นเนาะ
18เนาะงวดเนาะ
ครับผมเขา18มันออก81เนาะครับเนาะ
เลยออก81
คืองวดก่อนกับ78ออก78คือ43กับ34ครับเขากัน
ครับ
ครับเขาก็ไหลเขามาเรื่อยๆแหละครับผม
ครับ
เมื่องวดนี่ถ้าเขาร้อยล่ำกับที่เขาตามนี่นะครับเนาะแต่ว่าให้ยืน8กับ0ไว้ตัวนี้
ครับ โอ้เลขวิ่งเนาะเลขวิ่งเข้าบ่ผ่านเนาะ
เลขวิ่งยืน8 กับ0บ่เคยพลาดครับวิ่งนี่สิบ่พลาดขึ้นงวด
อืม
ร้อยล่ำตลอดนะครับเนาะพ่อหมูกะคือก่อน FC ของแต่ละคนเนาะผมกะให้ติดตามทั้ง พอแต้มพารวยครับบ่าวแหลมเนาะครับผมทั้งช่องนี้ครับผมคือเพิ่นมา
ครับผม
ไปเป็นสะพานบุญเนาะพ่อหมูกะใครอยากพ่อหมูคือหยังกะแวะเวียนมาเล่นน้ำได้ครับอยู่ร้านส้มตำแม่หมูตกครกตรงข้ามโรงพยาบาลอำเภอไชยวานครับเนาะ
ครับ ครับผม
มาเล่นน้ำพ่อหมูได้มากินข้าวกินน้ำคุยพูดคุยกันถ้าอยากเห็นพ่อหมูโตเป็นๆกับเลข จ้าจ๋าอยู่นี่มาหาพ่อหมูได้เนาะครับเนาะพ่อหมูก็กราบสวัสดีเนาะครับเนาะ
ครับเปลี่ยน มาถึงมาครับผมครับผมขอบคุณหลายๆ
ครับผม ครับผม
ครับ
มาเล่นพ่อหมูได้ครับผม
ครับแต่ว่าที่ให้โชคมันก็อย่าลืมนะครับเด้อ
ครับผม
โทรมาหาพ่อแต้มก็ได้ นะครับนอกจากซอยคาปากกาสมุดเพิ่นก็ได้นะครับเนาะหรือว่าสิมาอุดหนุนปลาเผาส้มตำ อร่อยอร่อยก็ได้นะพี่น้อง ครับเอาพอแต้มภาพเบิ่งอีกทีนึงนะครับเด้อ ครับพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ได้ยินพอหมูเราบอกแล้วเนาะครับเนาะเลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดนะครับ8กับ0ครับน่ามา1ตัวหรือจะมานำกันเนาะนี่เนาะ08มีนะครับเด้อ07 08 05ครับ28 48 68นะครับ ส่วน701นะ ซับ6ประตูเล็ดเนาพี่น้อง ครับขอให้แห้งรวยๆ โชคมันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคอยปังๆอีก
บาทหัวทั้ง
นะครับกับ แม่หมูตกคกหรือว่าพ่อหมูตกคกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่าวแหลมลืมพี่น้อง
ว่าแล้วไปค่ายของคุณ
<laughs> ลืมข้าว
ครับพอดีได้มีโอกาสเข้ามาซื้อเนาะกินเนาะอยาก อยู่ในอำเภอแค่ว่านพี่น้อง ครับแห้งๆรวยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แต่ที่สำคัญนะครับเด้อมักสอบตัวเองก็จะเลื่อมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับขอให้ปังๆอยู่ที่เก่า นะครับเฮงๆรวยๆกัน นะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มกับมีแค่นี้นะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบ
ครับสำหรับแนวทางครับผมของแม่หมูตกครกครับผม
นะครับ
ครับบนล่างนะครับเนาะครับวิ่งรูดครับผม8กับ0ครับผม2ตัวเด่นๆครับผมที่เพิ่นเน้นให้ก็จะมี07 48ครับผม08 05 68 26ครับผมตัวรองฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมอย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับเลข3ตัวครับพี่น้อง107นาะครับเนาะครับอย่าลืมครับผมกับ6ประตูเอาไว้ครับผมครับ0กับ8ครับมาตัวหนึ่งแน่นอนครับผมงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะกะมาตัวหนึ่งครับผม1กับ7ครับเพิ่นเด่นให้งวดที่ผ่านมาครับผมเข้า18เนาะพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่โชคที่หมานกันนะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้องครับบ่าวแหลมขอพี่น้องโชคๆหมานทุกผู้ทุกคน ครับอย่าลืมกันเด้อพี่น้องครับสนับสนุนนะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมบ่สนับสนุนพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมเล่นการพนันครับสำหรับคลิปนี้ครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยบ่าวแหลมพารวยก่าวพารวยเซียนหวยพารวยครับผมขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับพบไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม